ไปพ่นไปเวลาล้างเปลืองนะ
นะท่านผู้ชมต่อนะครับ เห็นไหมสีสวยไหมนี่สีเหลือง <laughs> อันนี้คือเราใส่สีผสมอาหารเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โทรศัพท์ผมก็คนควับเลย <laughs> ไม่เป็นไรเพื่องาน เนี่ย อันเนี้ยเดี๋ยวบอกนิดนึงนะท่านผู้ชมนะ คุณแม่เขาบอกมันข้นไป ทีนี้ปัญหาคือเวลาล้างจานมันจะเปลืองน้ำมาก <laughs> ถ้ามัน
มันไม่ออกแล้วอันตรายกินแล้วเป็นมะเร็ง
ใช่ถ้ามันข้นน้ำไปมันจะเป็นมะเร็งด้วยเห็นไหมเพราะนั้นเนี่ย
ไม่มันติดอยู่ในจานล้างไม่ขึ้นเป็นมะเร็ง
สิ่งที่ จะทำได้เลยเนี่ย ก็คืออะไรฮะ ก็คือใส่น้ำไปจนกว่าจะพอใจ ใส่น้ำไปจนกว่าจะพอใจว่ามันความเข้มข้นเนี่ยมันจะพอได้
ไม่จนกว่าจะความ เข้มข้นที่พอดีความพอดี
นะซึ่งตอนนี้ท่านผู้ชมครับ มันข้นมาก นะปรากฏแม่เขาไปตีฟอง <laughs> เนี่ยจริงๆในน้ำเนี่ยมันไม่มีอะไรหรอก แม่เขาไปตีฟองโอ้ถ้าเป็นผมเป็น ลงไปว่ายเล่นเนี่ยตีฟองไหม
ไม่ได้ตีฟอง
เนี่ยมันเป็นฟองอย่างเงี้ยนะ
มันหล่นไปนิดเดียว
<laughs> นิดเดียวมันก็เยอะนะ
ฟองเยอะ
เห็นไหมฮะ
ฟองมากเลย
เนี่ยคือผงฟองเนี่ยคราวต่อไปเนี่ยผมจะไม่ใส่ผงฟองแล้วเปลืองน้ำ นะครับ เนี่ย
ผงฟองครึ่งเดียวก็พอ
ทีนี้สิ่งที่จะทำต่อก็คือทำอะไรครับท่านผู้ชมฮะ ก็คือครอบ <laughs> ครอบแต่ต้องแน่ใจว่า ความข้นแค่นี้พอแล้วถามว่าข้นแค่ไหนถึงพอ เนี่ยท่านผู้ชมดูเนี่ยเห็นไหม เนี่ยนะ เนี่ยเห็นไหมความข้นแค่นี้พอแล้วท่านผู้ชมพอแล้วเท่ากับซันไลท์แหละนะเนี่ยซันไลท์
เดี๋ยวยังไม่รู้เลยว่าข้นพอดียัง
นะแต่อย่างเงี้ยยังก็ถือยังข้นไปหน่อย ยังข้นไปหน่อยเพราะนั้นเนี่ย ใส่น้ำเนี่ย น่าจะใส่อีกประมาณสัก5 ลิตร น่าจะใส่ประมาณ5 ลิตรเนี่ย ถึงประมาณขนาดเนี้ยใช้ได้ ประมาณขนาดนี้ใช้ได้ <laughs> มีแผลแล้ว <laughs> โอเคนะท่านผู้ชมนะ คุณแม่ก็คงจะเรียนรู้ต่อแล้ว ทีนี้มันเหลือ น้ำยาซักผ้ากับน้ำยาล้างจานตอนนี้ทำน้ำยาล้างจานก่อนเพราะว่าน้ำยาซักผ้ายังพอมีอยู่ ท่านผู้ชมผมไม่ได้ซื้อน้ำยาซักผ้ากับน้ำยาล้างจานมา 5-6 ปีแล้ว ไม่เคยซื้อเลย นะทำเองตลอดนะฮะ ไปที่ไหนธกส.ครับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ทางการเกษตรปรากฏไม่ได้ทำ ไม่นั่นอย่างเดียวนะ ไม่ได้ทำเองที่บ้านอย่างเดียวนะทำไปขายก็เคยไปทำมาแล้วนะครับในงานศูนย์อาเซียนศึกษาที่มหาจุฬาเนี่ยเคยทำไปขายและขวดเล็กๆขวดละ20 บาท โหแพงมาก นะผสมอย่างนี้แหละท่านผู้ชมครับผมถึงบอกเลยว่าผมผสมมา ผมผสมมาประมาณ9 ครั้งแล้ว เนี่ยน้ำยาล้างจานเนี่ยนะเท่าที่นับได้นะแต่ที่นับไม่ได้ยังมีอีก นะเนี่ยดูดิฟองฟอดเลยเนี่ยท่านผู้ชมฮะ ถามว่าฟองอย่างเงี้ยเอาไปอาบน้ำได้ไหมได้ ผงฟองไม่เป็นไร แต่ไอ้พวกเนี้ย N70 เนี่ยไม่ได้ นะ ผงฟองมันไม่เป็นไรหรอก นะแม่เขาก็ตีฟองเลย
ไม่จะเอาฟองให้มันล้นออก
แม่เขาก็ตีฟอง <coughs> โอเคครับท่านผู้ชมครับทิ้งเรียบร้อยนะ
ยังเดี๋ยวยังไม่ดูความเข้มข้นว่าข้นเกินไปหรือเปล่า
นะต่อไปก็ใช้ฝาครอบ ใช้ฝาครอบ
ใช้ฝาปิดไม่ใช่ใช้ฝาครอบ
ทีนี้ ใช้ฝาปิด <laughs> อันเดียว
พูดใช้อะไร
ฝาครอบ ฝาครอบฝาปิดก็อันเดียวกันนะ
เดี๋ยวฝาครอบมันต้องเอาฝาปิดมันต้องเอามาล้างให้สะอาดก่อนเดี๋ยวขี้ฝุ่นลงไป ไม่รู้อยู่ตรงไหนไปหาดิ
เนี่ย โอเคครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยว เสร็จแล้วอันนี้ก็จะเดี๋ยวจะใส่น้ำเพิ่มเข้าไปหน่อย อันนี้ก็จะทิ้งไว้1 คืนเต็มๆนะครับเพื่ออะไรเพื่อให้ฟองมันหมด เนี่ยเพื่อให้ฟอง
มาทิ้งไว้2 คืนนึงได้เลย
ถามว่าเอาใช้ได้เลยไหมตอนนี้ใช้ได้แล้ว แต่ว่าถ้าจะให้ชัวร์นะความข้นเนี่ยอย่างเงี้ยพอใช้ได้แต่มันผมว่ามันข้นไปหน่อย เพราะว่าปกติผมซื้อพวกเซฟพวกอะไรพวกนี้พวกเพกพวกเซฟพวกอะไรพวกนี้มันจางกว่านี้ <laughs> นะมันจางกว่านี้จางแบบใสแจ๋วอะ <laughs> เอางี้แล้วกันนะจางแบบใสแจ๋วเหมือนผสมน้ำเยอะแต่อันนี้ข้นจริงนะผู้ชมฮะเนี่ยแล้วก็ปกติผมจะแยกใส่เนี่ยอันนี้คือเขียนว่าล้างจาน นะจริงๆอันนี้มันของ ไลปอนเอฟของไลปอนเลมอนนะไลปอนเลมอน จริงๆใส่สีเขียวก็ได้เดี๋ยววันหลังจะหาสีเขียวมาใส่ สีฟ้ายังใส่ได้เลย
ไม่เอาสีเหลืองนี่แหละมันเหมือนซันไลท์ความรู้สึก
มัน <laughs> เหมือนอะไรสีฟ้ายังใส่ได้เลยสีเขียวยังใส่ได้สีชมพูยังใส่ได้เลย สีแดงก็ยังใส่ได้
โอ้มีใครก็ใส่กัน
แล้วแต่สี โอ้เวลาล้างจานทีนึงเป็นไงท่านผู้ชมเวลาล้างจานทีนึงก็ โอ้แดงเถือกเลยเนี่ย เลือดออกมาแล้วโอเค วิธีการทำไงเวลาเลือดออกผมเอาเข้าตู้เย็นครับห้องฟรีซครับเอาแตะกับน้ำแข็งให้เลือดมันหยุด จบเรียบร้อย เสร็จแล้วล้างด้วยน้ำเกลือ ล้างด้วยน้ำเกลือแล้วก็ปิดด้วยสกอตเทปไม่ใช่ผ้าพันแผล นะ ประมาณนี้นะครับ โอเคท่านผู้ชมครับเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะงานใส่แม่เขาจะงานเยอะเกี่ยวกับเรื่องการเอาฟองออกจากตุ่มออกหมดแล้วเนี่ยฟองที่ออกไม่
โอ้เขาเรียกตุ่มๆที่ไหนจากถัง
ถัง
โอ้ไอ้นี่ใช้ศัพท์ไม่รู้เรื่อง
เรียกผิด เอาตลกตลก นะ โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นงานเสร็จพิธีแล้วเรียบร้อยแล้ว ก็เหลือล้างถังอันนี้คือถังที่ใส่ผงฟองเนี่ยฟองมันอาจจะเยอะนิดนึงทีนี้วิธีการง่ายๆนะคว่ำไว้คุณแม่คว่ำไว้จนกว่ามันจะแห้งแล้วค่อยล้างอีกรอบนึง
ยัง ไม่หมด โอ้ ไม่หมด
นี่คือถาดเพาะเมล็ดนะครับ <laughs> สวยจัง ถาดเพาะเมล็ด ไหนๆก็ไหนๆแล้วในคลิปนี้ท่านผู้ชมฮะ ให้โบนัสนิดนึงนี่ อันนี้คือกระท่อมครับ กระท่อมที่ผมเพาะเอาไว้นะ กระท่อมที่ผมเพาะไว้ถามว่าสิ่งที่เพาะเอามาจากไหนก็เอามาจากกิ่งกระโดงของกระท่อมด้านนู้นนะกิ่งกระโดงของกระท่อมด้านนู้นนี่แหละ เอามาเพาะไว้เราไปปลูกแทนพื้นที่ว่างๆนะนี่ท่านผู้ชมครับ อันนี้คือผักชีใบเลื่อยแต่ก่อนมันเป็น3กระถางแต่ก่อนมันเป็น3ถุงนะ3ถุงดำ ผมก็ นึกสนุกก็เลยเอา3ถุงดำเนี่ยมารวมกันแล้วก็จริงๆมันมีดอกนะท่านผู้ชมแต่ดอกเนี่ยต้องตัดออกครับดอกเนี่ยต้องตัดออกที่แช่อยู่ในนี้คือมะนาวนะครับมะนาวหลังบ้าน นะมะนาวหลังบ้านเดี๋ยวพอนั่นเดี๋ยวผมก็จะเอาไป ลองชำแล้ว ถ้าชำแล้วมัน ไม่มีปัญหาก็เอาไปปักอาจจะได้มะนาวอีกสักต้นหนึ่งสองต้นนะครับ โอเคนี่ให้เป็นโบนัสท่านผู้ชมฮะนี่เป็นโบนัสอันนี้ก็คือ กะเพราแดงที่ผมตัดมาเป็นกิ่งใหญ่แล้วชำเอาไว้ปรากฏ ติดครับท่านผู้ชมครับงอกเนี่ยติดแล้วงอก นี่ไม่ตายนะครับนี่ไม่ตาย นะครับแต่ส่วนที่ตายถามว่ามีไหมคำตอบมีท่านผู้ชมนี่ เนี่ยถ้ากิ่งเล็กอย่างนี้ไม่โอเคหรอกเนี่ยกิ่งเล็กอย่างนี้มันจะไม่ขึ้นนะครับผมยังคำนวณว่าถ้ากิ่งเล็กขนาดนี้แต่มันถ้ามันเป็นกิ่งม่วงอยู่เนี่ยน่าจะใช้ได้ไหมอันนี้ถ้าจะไม่ไหวครับอะไรอะกระดาษท่านผู้ชม กระดาษนะครับ โอเคแค่นี้ก่อนครับท่านผู้ชมครับบีลักกี้โชคดีสุดครับ